แน่นอนเลยง่ายง่าย สวัสดีครับ เวลาผมไป เมืองไทย ครั้งแรกนะครับโอ้ นานแล้วนานแล้วโอ้หลาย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 ปีแล้ว หลายหลายหลายปีที่แล้ว ครั้งแรก ตอนผมไปเมืองไทย ครั้งแรก อะไรตกใจที่สุดว่าที่ไทยนะ มีแมลงเยอะๆโอ้มีเยอะๆใช่ไหมครับก็มีแมลงก็กินแมลงด้วยใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้นะตอนนี้รู้แล้วรู้แล้ว ไม่ได้ตกใจแต่ว่าครั้งแรกนะ ตกใจมากเลยนะ กินแมลงเยอะๆบางคนนะบางคนกินแมลงเยอะๆก็มีขายอยู่ ร้านอาหารมีขายอยู่ใช่ไหมครับ แมลง ย่าง เมนเมนดา ตั๊กแตน โอ้น่ากลัวมาก ไข่มดแดงโอ้น่ากลัว มีหลายแบบเยอะๆใช่ไหมครับ จริงๆนะจริงๆที่ญี่ปุ่นก็มีเอ่อที่ที่จังหวัดนะ บางคนกิน ตั๊กแตน แต่ว่าที่โตเกียวนะปกติไม่ได้กินนะ แล้วก็ ของญี่ปุ่นนะ ส่วนใหญ่ ของญี่ปุ่น มีคนกลัว แมลงสาบ เยอะๆโอ้คิดว่านะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะของญี่ปุ่นไม่ชอบกลัวกลัว ไม่ ไม่ชอบแล้วก็กลัวด้วย ถ้า แมลงสาบออกมานะ ถ้าเจอแมลงสาบนะ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้โอ้ทำอะไรไม่ได้โอ้น่ากลัวจัง แบบนี้นะ ไม่ใช่บางคนนะ คนที่กลัวแมลงสาบ แบบนี้เยอะๆนะเยอะๆ ก็ที่ญี่ปุ่นก็มีนะที่ญี่ปุ่นก็มี ที่ว่าที่ไทยมีเยอะเยอะเยอะใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ที่ญี่ปุ่นก็มีนะที่ญี่ปุ่นก็มี ที่ว่า เวลาเราเจอแมลงสาบ น่ากลัวจริงๆ โอ้นอนไม่หลับนะนอนไม่หลับถ้าเจอเจอแล้ว เจอแมลงสาบแล้วก็นอนไม่หลับบางคนนะบางคน ก็ผม ผมก็ไม่ชอบแต่ว่า นอนหลับ ผมก็ไม่ค่อยชอบแต่ว่า นอนได้ นอนหลับแต่บางคนนอนไม่หลับนะ ที่ไทยนะ คนไทยเจอแมลงสาบไม่มีใครไม่มีใคร บอกอะไรไม่มีใคร สนใจ ไม่มีใคร โอ้ โอ้ my god ใช่ไหมครับ ที่ญี่ปุ่นนะบางคนอู้ อา ตกใจแบบนี้นะ ก็ครั้งแรกนะผมผมน่ากลัวตกใจนะตกใจตอนตอนนี้ชินแล้ว แต่ว่าครั้งแรกนะ เมื่อก่อนนะ เวลาเจอตกใจที่ไทย โอ้ตกใจมากน่ากลัวมากโอ้กินข้าวไม่ได้น่ากลัวถ้าถ้าเจอตกใจนะกินข้าวไม่ได้ น่ากลัว โอ้ จะ หนึ่งปีสองปีแล้ว ชินแล้ว กินข้าวได้แล้ว <laughs> ถ้า คุณทะเลาะกันกับคนญี่ปุ่นนะ ให้ดูแมลงสาบ คุณจะชนะแน่นอนเลยนะครับแน่นอน ให้ดู แมลงสาบเฮ้ย อ้าของญี่ปุ่นอ้า คุณจะชนะแน่นอน ไม่ต้องตะโกนนะ ไม่ต้องทีนะไม่ต้องทีปิ๊บปิ๊บปิ๊บไม่ต้อง แค่ ให้ดูแมลงสาบ ก็คุณ จะชนะ แน่นอนเลย ง่ายง่าย โอเค ดีไหม นะครับ โอเค ชีวิตสนุกทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับมาทาเน่บ๊ายบาย